เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญาพัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่พบปะหารืออย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ในกิจกรรมสภากาแฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประจำเดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานณไทยเอเชียโกลเด้นซีรีสอร์ท อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพิมพ์ชวีเตชะพัฒน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลเสนา พร้อมทีมกลุ่มการพยาบาล ให้การต้อนรับ คุณจันทรัตน์ไตรปัก อาจารย์คณะพยาบาลศาสตร์ ภาควิชากุมารเวชกรรม มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น วิทยาเขตกาญจนบุรี พร้อมคณะนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สาม ในการฝึกภาควิชากุมารเวช ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ณ ห้องประชุมทับทิมสยาม โรงพยาบาลเสนา และในวันเดียวกันนี้ โรงพยาบาลเสนาขอขอบพระคุณ คุณสมหมาย คุณบุญชู คุณคณาวัฒน์ และครอบครัว บริจาคเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยมีนายแพทย์เชษฐ์อมรพิทักษ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลเสนาเป็นผู้รับมอบ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญาพัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการดำเนินงานโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมอโยธยาชั้นสาม ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในวันเดียวกันนี้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา มอบใบประกาศกิตติคุณบุคลากรดีเด่นประจำเดือนกันยายน แด่นายแพทย์คณาพลอมรพิทักษ์ นายแพทย์ชำนาญการกลุ่มงานอายุรกรรม คุณกฤษณาฤทธิสอน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการกลุ่มงานเวชกรรมสังคม คุณนครพิสุวรรณผู้ช่วยช่างทั่วไป กลุ่มงานโครงสร้างพื้นฐานและวิศวกรรมทางการแพทย์ ได้รับการยกย่องเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำดีต่อไป ณ ห้องประชุมทับทิมสยามโรงพยาบาลเสนา เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญาพัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา มอบหมายให้ คุณอารีชะอ้อนโฉม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการหัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาล หอผู้ป่วยอภิบาลทารกแรกเกิด พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีวางพวงมาลาน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันนวมินทร์มหาราช สิบสาม ตุลา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมภาพิรุณ ระลึกโปรดเกล้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์หันตรา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลเสนาขอขอบพระคุณ ทีมงานสอนรามน้ำเพชรและพรเทพพรทวี บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วย จำนวนเงิน สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้กับโรงพยาบาลเสนา โดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธี แพทย์หญิงชนิญญาพัฒนาศักดิ์พินโยผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาเป็นผู้รับมอบ ณ เซ็นทรัลอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลเสนาขอขอบพระคุณ มูลนิธิโปเต็กตึง นำโดยดรวิเชียรเตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการมูลนิธิโปเต็กตึง สนับสนุนครุภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาล ในส่วนภูมิภาคจำนวน สามสิบเก้า แห่ง รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท โดยมีแพทย์หญิงชนิญญาพัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ร่วมรับมอบ ณ มูลนิธิโปเต็กตึง และในเวลาเดียวกันนี้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัย พร้อมทั้งเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือ ด้านสาธารณสุขแก่ผู้ประสบภัย ในการนี้โรงพยาบาลเสนา จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการรักษาโรคทั่วไป แจกยาตำราหลวง ยาน้ำกัดเท้า และทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤตให้บริการคัดกรองและให้คำปรึกษาแก่ประชาชน และผู้ประสบอุทกภัย ณ หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านแพน อำเภอเสนา และหมู่เก้า ตำบลวัดตะกู อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญาพัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัย พร้อมลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชน ในการนี้โรงพยาบาลเสนาจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ให้บริการรักษาโรคทั่วไป แจกยาตำราหลวง ยาน้ำกัดเท้า แพทย์แผนไทยคลายทุกข์ และทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤต ให้บริการคัดกรองและให้คำปรึกษาแก่ประชาชนในพื้นที่ ณ วัดบทบน อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญา พัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุม การบริหารจัดการเงิน การค่าบริการผู้ป่วยนอกทั่วไป แบบบัญชีเสมือน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ ห้องประชุมทัศนีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลเสนาจัดกิจกรรมวันพยาบาลแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี และเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ร่วมเทิดพระเกียรติในฐานะที่พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวิชาชีพทางการพยาบาล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาพร้อมคณะผู้บริหาร พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทำบุญถวายสังฆทาน อาหารแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้า รูป หลังจากนั้นร่วมพิธีกล่าวอาเศียรวาท สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จุดเครื่องทองน้อย พร้อมวานพานพุ่มดอกไม้ โดยมีรองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลนำจุดเทียน และกล่าวปฏิญาณตนเป็นพยาบาลที่ดี พิธีมอบใบประกาศนียบัตร ผู้บริหารดีเด่น พยาบาลดีเด่นประจำหน่วยงาน พยาบาลดีเด่นสาธารณสุขพยาบาลที่มีความมุ่งมั่นปฏิบัติงานมากกว่า สามสิบ ปี พร้อมรับฟังเรื่องเล่าความดี และร่วมรับฟังวิชาการเรื่องจริยธรรมทางการพยาบาล ณ ห้องประชุมศักดิ์ด่านชัยวิจิตร นอกจากนี้ในส่วนของทันตกรรม ได้ให้บริการตรวจฟัน อุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินน้ำลายฟรี เนื่องในวันทันตสาธารณสุข ณ คลินิกทันตกรรม โรงพยาบาลเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญา พัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนามอบหมายให้ คุณนวรัตน์สุขอุทัย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลวิสัญญี พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมวางพานพุ่มดอกไม้ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานณบริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญา พัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนามอบหมายให้ คุณจันทนาวรารม พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลหอผู้ป่วยศัลยกรรมหญิง พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตวันปิยมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาของทุกปี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ หอประชุม เทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิทุ่งหันตา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญาพัฒนาศักดิ์พินโยผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาพร้อมคณะผู้บริหาร เข้าร่วมประชุมตรวจสอบภายใน เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหา อุปสรรค และข้อทักท้วงตามรายงานการตรวจสอบ ของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้หน่วยงานในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีแนวทางในการปฏิบัติงานในประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นไปตามระเบียบ ถูกต้อง และเป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน โดยมีหัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไปสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานออกตรวจ ณ ห้องประชุมศักดิ์ด่านชัยวิจิตร โรงพยาบาลเสนา ในเวลาเดียวกันนี้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมงานเปิดกิจกรรมในโครงการ แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในหัวข้อคนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงโสภางดงาม รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลเสนา เป็นประธานการประชุมคณะการทำงานบริหารจัดการเขตรอยต่อเพื่อการจัดการบริการสาธารณสุข จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง พร้อมทีมแพทย์พยาบาลเครือข่ายหน่วยบริการพื้นที่เขตรอยต่อในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วม ณ ห้องประชุมทับทิมสยามโรงพยาบาลเสนา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญาพัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา เป็นประธานเปิดโครงการปฐมนิเทศบุคลากรใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้บุคลากรใหม่ได้รับความรู้พื้นฐาน รับทราบนโยบาย ภารกิจแนวทางการดำเนินงาน กฎระเบียบข้อบังคับ วัฒนธรรมองค์กร ก่อนเริ่มปฏิบัติงานให้บริการประชาชน หรือผู้มารับบริการของโรงพยาบาลเสนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุตามจุดหมายของหน่วยงาน ณ ห้องประชุมศักดิ์ด่านชัยวิจิตร และในเวลาเดียวกันนี้ ชมรมผู้ป่วยเบาหวานและญาติโรงพยาบาลเสนา จัดกิจกรรมพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งที่ห้า โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงธารารัตน์ จักษุแพทย์โรงพยาบาลเสนา บรรยายเรื่องโรคทางตากับผู้ป่วยเบาหวานและผู้สูงอายุ ให้คำแนะนำสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ยาหยอดตา ยาที่ใช้ทางตา รวมถึงวิธีการเก็บรักษาโดยเภสัชกร ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นสมาชิกชมรมผู้ป่วยเบาหวานและญาติโรงพยาบาลเสนา เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการดูแลตนเองและญาติ โดยทางชมรมจะจัดกิจกรรมขึ้นพบปะสมาชิกทุกๆสองเดือน ณ ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองเสนา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์หญิงชนิญญาพัฒนาศักดิ์พินโย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนาพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมงานเปิดกิจกรรมเดินวิ่งในโครงการ แสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานเปิด กิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตในรูปแบบเดินวิ่งระยะทาง ห้า กิโล ในทางนี้โรงพยาบาลเสนาจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการผู้เข้าร่วมงาน ณ บริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา